สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC เห็นเพชรแนมเมียงดอกค่ะ แม่ขายก็เลยมาเบิ่ง เพชรสงสัย ไปแล้วพุ่น หมาบ้านพี่บัว เป็นหยังน้อ ได้ใส่หยังน้อ มันคืองามแท้ <laughs> เอาแล้ว ผู้ใดใส่หยังให้ <laughs> ไปทางใด ตัดหญ้าติ ผู้ใดใส่หยังให้น้อ ฮะ เออ ไปแล้ว สิออกได้บ่ล่ะ ฮะ ผู้ใดใส่หยังให้ ให้ดุดฝาโอ่ง เป็นหยังคือได้ใส่ เพชรสงสัย แม่นหยังน้อ เพชรว่า หืม เพชรสงสัยแล้ว มา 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 มาบ้านเฮาเร็ว จอบแนมอยู่ เพชร
กินแล้ว
ไป กลับยัง ล้างมือก่อน
เขาเพิ่งถามมา
นู่นก๊อกน้ำค่ะ นู่นก๊อกน้ำ
ล้างมือ แคนตาลูปมา
ให้ได้ค่ะ เดี๋ยวล้างแล้วก็ให้กินเลยก็ได้
อันนั้นไม่ต้องผ่า
ผ่าค่ะ
ฝากทิ้งให้หน่อยได้ไหมคะ
ถุงค่ะ ถุงใส่ขยะ ป้อนไหมล่ะ เดี๋ยวจะล้างให้ จะมาอันปาดให้เพิ่นแป๊บนึงก่อน
ป้อนเอง อุ้มบุญอะ เธอบ่อยู่ว่าไงล่ะ เอา นี่เอาไปให้อุ้มบุญหน่อยนะ อุ้มบุญไป ไปละจ้า
จ้า
สวัสดีก่อน ไม่เก๋แล้วไม่เก๋แล้ว มุก ไม่เก๋แล้วมาได้เลย
ไม่แต่ถ้ามีควานอยู่นะไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีควานก็จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกตัวจ้ะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีคนอย่าเข้า ถ้ามีคนอยู่เขาด้านได้ คนเขาน่ารัก
เต่าดินใส่เหรอ เอาลุงโดนอ้อยเหรอ ปลาเลยเหรอ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ เอาปาดให้กินแน่ ล้าง กลับแล้วนะคะ แม่สุดใจ ลืมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพ่ออูดปาดแคนตาลูปให้กิน พอดีเพิ่นมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าให้แม่ไข่ก็อยู่ในครัว พ่ออูดก็หลับเลยบ่ได้เห็น ปาดอันนี้ให้กินแน่ เดี๋ยวพ่อปาดให้กินอยู่ เห็นเมลอนพี่น้อง ยืนบ่อยู่ ย่างวนอยู่ อยากติ เดี๋ยวพ่อปาดให้กิน บรรยากาศยามกลางเว็นพี่น้อง ลมเย็นอยู่ค่ะ แต่ว่าหังกะแดดเนาะค่ะ หญ้าก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ฝนบ่มาหลายมื้อแล้ว เพิ่นว่าพายุสิเข้า โอ้ย จักย่างเฮ็ดหยังดอกเนาะ ย่างจนอ้อมแล้วพี่น้อง ขอบคุณแม่สุดใจนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมก่อนจะกลับนะคะ มีแคนตาลูปมาฝากลูกสาว พ่ออูดกำลังปาดอยู่ ใจเย็น ใจเย็น
ดีสวย ดี สวย
แซ่บแซ่บ หวานจะจ้วย ยำบ่จิล่ะ ป้อนเขา ป้อนเขา เอ้ย ย่านบ่ได้กิน ป้อนเขา ป้อนเขาเลยพี่น้อง ได้กินแล้วไปเสี่ยงกินแล้วพี่น้องคุณ เย็นหลาย หน้าฝนเนาะค่ะ แต่แดดก็อยู่ในฮ่มก็เย็นแน่อยู่ค่ะ มีลม หญ้าทางนอกก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว รอถ้าแต่ฝนสิมาอีก จักมื้อใด เพิ่นว่าพายุเข้าสิมาบ่น้อ มาฮอดบ่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ